ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการศึกษาการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านจาร ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลโคกตะเคียน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม ปัจจุบันมีนายประเทือง คงวรรณ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจาร มีคณะครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบสอง คน แบ่งเป็น สายงานบริหาร หนึ่ง คน สายงานการสอน เก้า คน และสายงานสนับสนุน จำนวน สอง คน โรงเรียนบ้านจาร ขอนำเสนอรายงานการนิเทศการติดตามการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังต่อไปนี้ หนึ่ง งานวิชาการ โรงเรียนบ้านจาร มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นปัจจุบัน คณะครูมีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ตามมาตรฐานตัวชี้วัด มีการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อใช้ในกระบวนการวางแผนจัดกิจกรรมด้านการเรียนการสอนสำหรับเด็กทุกคน ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน โรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การรายงานผลการวัดและประเมินผล การทดสอบความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สอง รายงานการประเมินคุณภาพด้านผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โดยมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ สาม การรายงานการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และ สี่ การรายงานผลการเรียนรู้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนมีกระบวนการวางแผนจัดครูเข้าสอนในชั้นเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และจัดตารางเรียนสำหรับภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจัดทำแผนการนิเทศภายใน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูผู้สอนนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สอง งานงบประมาณ โรงเรียนบ้านจารได้ดำเนินการโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปี โดยการจัดหาสื่อตามที่กระทรวงอนุญาต การจ่ายเงินค่าเครื่องแบบนักเรียน อุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียนทุกคน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม งานบริหารงานบุคคล โรงเรียนมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมครูและบุคลากร เพื่อวางแผนการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และดำเนินงานในภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการวางแผนขับเคลื่อนตามข้อตกลงในการพัฒนางาน มีคำสั่งมอบหมายงาน การปฏิบัติงานที่ชัดเจนทั้งสี่ฝ่าย สี่ งานบริหารทั่วไป โรงเรียนบ้านจารจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ในวันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อร่วมการดำเนินการวางแผนในการพัฒนาโรงเรียน บริบทของโรงเรียนบ้านจาร อาคารเรียนและห้องเรียนมีความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีสุขลักษณะที่ดี มีการดำเนินการคัดกรองนักเรียน และบันทึกการคัดกรองนักเรียน มีจำนวนโต๊ะ เก้าอี้เพียงพอ และจัดเว้นระยะห่างตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข มีการกำหนดจุดรับประทานอาหารกลางวันของนักเรียนได้อย่างเหมาะสม และจัดเว้นระยะห่างตามมาตรการกระทรวงสาธารณสุข สถานศึกษามีแผนเผชิญเหตุ ในการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนจัดอาหารกลางวันสำหรับนักเรียน และจัดบริการอาหารเสริมนมที่เพียงพอต่อนักเรียนทุกคน โรงเรียนบ้านจารมีมาตรการป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา และมีจุดล้างมือ น้ำยาล้างมือเพียงพอกับจำนวนของนักเรียน ห้า การดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สาม โรงเรียนบ้านจารได้คำนึงถึงความปลอดภัยของสถานศึกษา และได้จัดทำมาตรการรักษาความปลอดภัยของสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบาย เด็กไทยวิถีใหม่อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยได้จัดโครงการอ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครูผู้สอนมีสื่อนวัตกรรม ในกระบวนการจัดการเรียนการสอน ตลอดจนได้รับเชิญเป็นวิทยากรในการอบรมให้ความรู้หน่วยงานสถานศึกษา โรงเรียนมีการสร้างงานสู่อาชีพ หนึ่งโรงเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ โดยโรงเรียนบ้านจารได้สร้างผลิตภัณฑ์ ชื่อ แดดเดียวเคี้ยวเพลิน โดยได้เชิญครูภูมิปัญญาท้องถิ่นมาอบรมให้ความรู้กับนักเรียน เพื่อฝึกทักษะให้นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดสู่อาชีพในอนาคต การสร้างนวัตกรรมและการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนบ้านจารได้สร้างนวัตกรรมและวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดอกจานใฝ่เรียนรู้อ่านออกเขียนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง โครงการโรงเรียนคุณธรรม นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ผักสวนครัวสานใยรักสานสัมพันธ์ เป็นการฝึกให้นักเรียนรู้จักกระบวนการวิธีปลูกผักสวนครัว และให้นักเรียนได้ลงมือปลูกผักสวนครัวไว้รับประทานเองที่โรงเรียน และที่บ้าน โรงเรียนบ้านจารขอจบการนำเสนอการรายงานการนิเทศติดตามการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณค่ะ